กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะคะอ่ะช่วงนี้อยู่กับโอ้ไม่อยากพูดแล้วอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันมันใช้ดีอ่ะ
ก็ดีสิ
คือใช้มันมันพูดได้แค่นี้ว่ามันใช้ด
ของดี แต่คุณก็บอกว่าไหนๆดีแล้วก็ต้องบอกต่อหน่อย
ี กูบอกต่อเป็นเดือนเป็นอาทิตย์จนมันขายมันขายแบบว่าผลิตไม่ทันแล้วนะมึง
ก็ต้องขายดีมาก
มันขายดีมากอ่ะเออ
จีเฮิร์บ ยาสีฟันจีเฮิร์บ
จีเฮิร์บคุณผู้ชมนะคะไปลองซื้อกันสั่งซื้อเลยพี่เต๋าบอกเลย
อืม อ่า
กินปากหาย ดิฉันเจอมาหลายยี่ห้อที่ก็บอกรักษากลิ่นปากทำให้กลิ่นปากหายไม่มันอยู่ไม่กี่ชั่วโมงมันก็กลับมาเหม็นเหมือนเดิม
อืม อืม ปากลอกไหมเนี่ย
ไม่ลอกโดยเฉพาะสตอเนี่ยฉันกินไปสองกรัมนะฮะ
เออ
ดิฉันบอกเลยว่าสตอยังเอามันไม่อยู่อ่ะจีเฮิร์บมันแรงขนาดไหนนะมันแรงในที่นี้คือประสิทธิภาพมันดีมันแรงจริง
ครับ มันดี อ่า
ไม่ตอแหลไม่โกหก
ต้องใช้เยอะไหม
นิดเดียว
นิดเดียวไม่ได้ตัวเขียวเด้อ
ใช้ได้สามเดือนใช้ได้สามเดือนนะ
ครับ ครับ
คุณผู้ชมไปซื้อมาเถอะดิฉันบอกเลยว่าราคาหลักร้อยอ่ะผัดโปรไปจัดโปรไปจัดโปร
เออ ครับ จัดเลยครับหนึ่งหลอดหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมใช้ได้ สองถึงสาม เดือนอย่างที่แม่บอกแหละนะฮะหลอดละสองร้อยสามสิบบาทนะครับแต่วันนี้มีโปรโมชั่นสุดพิเศษด้วยซื้อห้าหลอดกับยาสีฟันจีเฮิร์บจ่ายเพียงแค่ หนึ่งพัน บาททั่วเท่านั้นส่งฟรีสำหรับคนพร้อมโอนนะฮะแต่ถ้าใครอยากจะเก็บเงินปลายทางเก็บค่าขนส่งเพิ่มสามสิบบาทนะครับสนใจโทรเลยครับเบอร์นี้ครับศูนย์
เออ
เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่ครับหรือที่ ไลน์ แอดสุขภาพดีสแกน คิว อาร์ Code มุมขวาหน้าจอขึ้นด้านล่างแล้วจ้ะและถ้าใครนะครับสนใจนะฮะอยากจะลงโฆษณากับรายการของเรานี่มาวางด้านหน้าเหมือนยาสีฟันจีเฮิร์บโทรเบอร์นี้ครับศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้าครับ
อ่ะมาต่อค่ะ
คุณผู้ชมครับคอมเมนต์สนั่นครับคุณแซนนะฮะโพสต์ภาพยิ้มสู้คู่กับคุณกระติกนะฮะกลายเป็นประเด็นที่สังคมพูดถึงครับมาจับตามองเมื่อวานนี้ที่ผ่านมาสำหรับคดีความเกี่ยวกับการเสียชีวิตของแตงโมล่าสุดเองนะฮะเมื่อวานนี้นะฮะคุณแซนและคุณกระติกอดีตผู้จัดการส่วนตัวของคุณแตงโมครับได้มีการเดินทางมาตามนัดที่อัยการจังหวัดนนทบุรีโดยอัยการครับได้มีการเลื่อนนัดคำสั่งฟ้องเป็นครั้งที่สามไปเป็นวันที่สามสิงหาคมหกห้า
ค่ะ
เนื่องจากสำนวนยังไม่พร้อมจากนั้นทั้งแซนและก็คุณกติกครับได้เดินทางไปบุกเลยที่สำนักงานอัยการสูงสุดเพื่อใช้สิทธิ์ป้องกันตัวเองและหลังจากนั้นคุณแซนได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่าน ไอ จี โพสต์ภาพคู่กับคุณกติกเลยเป็นภาพนี้บอกว่าฟาดแคปชั่นเด็ดๆเลยยิ้มสู้ความยุติธรรมมีไว้สำหรับทุกคนถ้าคิดว่าแน่ก็แถต่อไป
ค่ะ
หลักฐานทิพย์ต้องเก็บไว้ใช้โชว์ที่เมืองทิพย์สินะ
ค่ะ
หลังจากนั้นนะครับคุณแซนก็ได้มีการโพสต์ภาพนะฮะก็มีชาวเน็ตคอมเมนต์กันสนั่น ไอ จี แทบแตกกันเลยทีเดียวบางคนบอกว่าสาธุค่ะนะฮะบางคนบอกว่ากรรมตามทันแน่นอนค่ะบางคนบอกว่าต่างหูสวยมากค่ะนะตังน้อยพิมพ์ได้แค่นี้ค่ะบางคนบอกว่าใครทำอะไรไว้ก็ขอให้ลงนรกค่ะเอาความถูกต้องค่ะ
อืม อืม อืม
นะแต่แต่คนที่พิมพ์มานี่คือพิมพ์ขาผิดนะฮะไม่มีแม่เอกเลยแต่แก้ให้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นพิมพ์ค้าขายถูกด้วยนะฮะเห็นแล้วขัดใจนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นอกจากนี้นะครับเรามีคลิปคุณกติกกับคุณแซนด้วยนะฮะนะให้สัมภาษณ์ถึงบุคคลหิวแสงบอกว่าไม่รู้
ค่ะ
มีความรู้ด้านกฎหมายมาพูดทำไมโน่นนี่นั่นต่างๆเอาไปฟังเขาเองแล้วกันว่าเขาพูดว่ายังไงครับ
ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งอ่ะ มันเป็นเรื่องของคนนอกสำนวนอ่าที่พยายามเข้ามา ในสำนวนอยู่ตลอดเวลาเออ คนหิวแสงเลยก็ตามอ่ะ
โดยไม่ทราบว่าเขามีเจตนาอะไร
อืม
แต่ว่ามันทำให้ปั่นป่วนกันไปหมดเลย ทุกเอ่อ ทุกกระบวนการในขั้นตอนของการ
อืมนะ นะ
กระบวนการยุติธรรม
หาความยุติธรรมใช่แล้วก็ทีนี้เนี่ยเขาเอาเรื่องเล็กๆที่มันไม่ใช่เป็นเรื่องที่ควรจะต้องมาโฟกัส เอามาตีประเด็นให้เป็นแบบเรื่องใหญ่เรื่องโตแล้วแบบ ฉันว่าเขาน่าจะไม่ค่อยมีความรู้ในเรื่องทางด้านกฎหมายอะค่ะ
ค่ะ
คือถ้าไม่อย่างนั้นเขาก็คงไม่ออกมาพูดแบบนี้หรอกนะ ทำไมเขาไม่ไปก่อร่างสร้างตึกแบบที่เขาเรียนมา
อืม
เนาะเขาจบทางด้านนั้นมาเขาน่าจะเก่งกว่านะคะไม่ใช่มานั่งปั้นน้ำเป็นตัวแบบนี้อาจจะไม่ใช่ทางของเขาอะค่ะทุกคนหยุดได้แล้วอะค่ะแล้วก็ถ้าเขาหาทางลงไม่ได้
เป็นคนเดิมๆ
ก็แค่ขอโทษเป็นตัวอย่างที่ดีให้เยาวชนคนรุ่นหลัง
เป็นคนเดิมๆที่เคยเป็นข่าวไหมคะ
เป็นคนเดียวที่มีปัญหาค่ะณตอนนี้ค่ะ
อ่าเนี่ยแหละฮะ
เขาก็คงแซนกับกติกเขาคงอึดอัดอ่ะเพราะว่า ก็คือมันไปเรื่อยเปื่อยไปหมดอ่ะลากไปออกทะเลลากไปออกอ่าวเปอร์เซีย
อืม
<laughs> ก็ไม่ยอมกลับอ่าวตังเกียและอ่าวไทย
อืมอืม
<laughs> มันก็เลยทำให้เขาปวดหัวไง
ครับเหนื่อย
เขาเหนื่อยไง
ก็เลยต้องพูดแบบนี้จัดไป
หลายคนก็ยังไป ไม่รู้นะแล้วแต่คนมุมมองนะคะ
ครับ
แต่พี่ก็ว่าเขาก็คงเหนื่อยอ่ะเพราะว่าเขาคนเขาไม่ได้ไม่รู้นะอันนี้ก็พูดยากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ชัดเจนอยู่แล้วแหละว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไง
ครับ ครับ
ก็ไปไปพี่ก็ได้คุยนอกรอบกับน้องเข้ามาแล้วนะคะมันก็
อืม
มันไม่มีเหตุผลที่จะเขาจะไปฆ่าไง
อืม
เออมันมีเหตุและผลที่จะไปฆ่ากันไง
ครับ
หนึ่งก็เป็นเพื่อนรักกันสองเนี่ยเขาเป็นไปเที่ยวกันอ่ะเออมันไม่มีเหตุผลหรอก
ครับ
มันไม่ใช่เหตุผลที่จะไปฆ่ากันไปแกล้งกันไง
เออ
แล้วอีกอย่างใครจะไปทุบหม้อข้าวตัวเองอ่ะ
อืม
แค่นั้นแหละค่ะ
ครับในขณะเดียวกันครับไปดูคุณบีมศรัณยูบ้างดีกว่าครับโพสต์ถึงแม่แตงโมครับหลังถอนฟ้องคดีคนบนเรือแล้วนะครับเมื่อวานนี้นะฮะก็แน่นอนว่ามีการรายงานว่าแม่แตงโมเองได้มีการยื่นหนังสือถอนฟ้องคดีแตงโมเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยได้มีการถอนฟ้องเมื่อสองวันที่ผ่านมาทั้งนี้นะครับศาลจังหวัดนนทบุรีเองครับก็มีการนัดไต่สวนเป็นการไต่สวนคำฟ้องในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมที่จะถึงนะฮะก็จะยุติลงมีการถอนฟ้องไปแล้ว
ค่ะ
เรียบร้อยแต่ว่าในขณะเดียวกันครับพบว่า Facebook ของคุณบีมศรัณยูครับนักแสดงหนุ่มชื่อดังครับก็ได้มีการโพสต์ภาพเพื่อนๆหลายคนเลยพร้อมเขียนแคปชั่นว่าสหายพลังใบแฮชแท็กพลังใบแฮชแท็กสหายพลังใบพรรคพลังใบนะครับ
อืม
ซึ่งโพสต์นี้ครับดูผ่านๆทีแรกก็เหมือนจะไม่มีอะไรแต่ว่ากลับพบว่ามีการโพสต์ภาพของแม่แตงโมครับที่ถูกตัดต่อพร้อมแคปชั่นในภาพว่า ทำลูกตายแม่ไม่โกรธเพื่อนเปลี่ยนโบสถ์แม่โกรธเฉยทำเอาแฟนคลับนะเข้าไปคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันสนั่นเลยนะครับ
เออ ค่ะ
เออก็เป็นภาพนี้นะฮะที่เขาเอามาแชร์
ค่ะนะคะ อ่ะก็ติดตามมาต่อไปค่ะนะคะว่าแม่จะโดนด้วยหรือเปล่านะคะ
ครับ แม่โดนด้วยเหรอ
เขาฟ้อง
หมายถึงฝั่งของคนบนเรือเหรอ
ห้าหกคนใช่
อ๋อเหรอฟ้องใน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 
ไม่รู้ว่าฟ้องแม่หรือว่าฟ้องใครแต่ว่าที่แน่ๆเขาฟ้องอย่างน้อยก็สองคน
ฐานอะไร อืม อ่า
อย่างน้อยสองคนนะคะสองคนที่ฟ้องก็คือ
อ่า ครับ
พี่คนนั้นกับพี่คนนี้พี่คนนั้นกับน้องคนนี้อืม
ครับ อืม พี่คนนั้นกับน้องคนนี้ร่วมไปเลย
ลูก เออ นะคะพี่คนนั้นกับน้องคนนี้แล้วก็ไม่รู้ว่าพี่คนไหนกับน้องคนไหนนะคะ
อืม ครับ เออ
ก็ติดตามกันเอาแล้วกันนะครับพี่คนนี้กับน้องคนนั้นและพี่คนนั้นกับน้องคนนี้
เอองงมาก
นะคะเพราะอีกคนนึงมีศักดิ์เป็นพี่พี่เต๋าไงอีกคนนึงก็อายุน้อยกว่าพี่เต๋าเพราะฉะนั้นพี่คนนั้นกับน้องคนนี้อืมนะคะ
งงไปหมด อ๋อ อ๋อ โอเค
มีแค่ตอกับอ
ไปไม่ต้องเนี่ยจะพูดก็เดี๋ยวก็พูดชื่อไปเลย
โอ้ไม่ได้ค่ะไม่มีปัญหาตอกับอก็คือตัวกับตัวกับอะไรรู้ไหม
อืม อืม อ่า
ตัวกับอันทะเออ
อ๋อ
เอาเธอไม่เคยได้ยินเพลงนี้เหรอของโป้งวราวุธมีแค่ตอกับจอแต่ของฉันมีแค่ตอกับอ
อ๋อ โอเค
อืมนะฮะ <laughs> อ่ะฝากไว้ด้วยค่ะ G Herb ค่ะไม่พูดเยอะค่ะ
อ่ะใครมีปัญหาเรื่องกลิ่นปากฟันผุ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขายดีขายขายดีมากเกินไปเดี๋ยวผลิตไม่ทันค่ะ
คราบหินปูน โอ้ยขายดีละดีแล้วนะฮะแต่ถ้าใครมีปัญหาเรื่องของกลิ่นปากฟันผุหรือคนที่ชอบสูบบุหรี่กินเหล้ากินเบียร์กินชากาแฟมีคราบฟันเหลืองหินปูนเนี่ยตัวนี้ช่วยคุณได้อย่างแน่นอนจบที่ G Herb ครับใช้นิดเดียวครับหนึ่งหลอดหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมใช้ได้นาน
ค่ะ
สองถึงสาม เดือนครับหลอดละสองร้อยสามสิบ บาทแต่วันนี้มีโปรโมชั่นเป็นเซตด้วยซื้อยาสีฟัน G Herb ห้าหลอดราคาเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทถ้วนเท่านั้นสนใจส่งฟรีสำหรับคนพร้อมโอนนะครับเก็บเงินปลายทางเก็บค่าขนส่งเพิ่มสามสิบ บาทโทรเบอร์นี้เบอร์เดียวเลยจ้ะศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่นะครับหรือที่ ไลน์แอดสุขภาพดีสแกน คิว อาร์ Code มุมขวาหน้าจอได้เลยนะครับอ่าแล้วถ้าใครอยากจะติดต่อโฆษณาอย่าลืมแล้วกันเบอร์นี้ครับขึ้นด้านล่างแล้ว ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า นะคร
เวัลาหมดแล้วเราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
บ สวัสดีครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ